สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเปิดการงานกระสอบ cargo short นะคะ หรือขาสั้นคาโก้ป้ายไก่ค่ะพี่ โอเค
มาเดียวเลย
ป้ายนี้นะคะ สี่สิบห้ากิโลนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยบวกลบค่ะ แบรนด์ด้านหลัง เป็นงานขาสั้นคาโก้นะคะพี่ ไซส์ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ สามสิบ สามสอง ไซส์ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะคะ
ไปกำลังดีเลย
โซโนมาค่ะ
มีแก็บไม่แก็บ
แก๊ปค่ะ นี่ โซโนมา
ไซส์กำลังดีเลยนะ ไม่ใหญ่มาก
ใช่ งานสวยงานสะอาดเลยนะคะ ใครสนใจป้ายนี้พี่ก็แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะ
ตอนนี้เหลือกี่กระสอบแล้ว
เหลือว่างอีกหนึ่งกระสอบค่ะ แบรนด์ค้าเยอะค่ะพี่แบรนด์มีแบรนด์ปนเยอะ
ไซส์ดีเลยกระสอบนี้
ใช่ ไซส์งานสวยมากเลยพี่ ไซส์ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสองนะคะ ไซส์กำลังสวย ไซส์กำลังหล่อเลย ตัวนี้เป็นงานขาสั้นคาโก้นะคะ นี่แชปค่ะ เป็นสินค้าตู้แคนาดานะคะ ป้ายไก่นี้
นี่ลีเลย
ลีค่ะ
แบรนด์ก็ปนเยอะอยู่
ใช่ ได้แบรนด์เยอะค่ะ ได้แบรนด์เยอะ ลูกค้าไปคัดแยกกันได้เลย
สภาพดีไม่มีตำหนิ
นั่งก็ได้นะพี่ดำ ตำละ งานสวยงานสะอาดมากพี่ อย่างที่เห็นเลย บางตัวผู้หญิงก็ใส่ได้นะ โอ้โห นี่ ลายสวยมากค่ะ ออเบิร์นค่ะ อาริโซนาจ้ะ งานถือว่าโอเคเลยทีเดียวพี่ เป็นกระสอบเบอร์หนึ่งนะคะ งานกระสอบเบอร์หนึ่งนะ
แต่หมดกระสอบนะยังไม่เจอตำหนินะ
ใช่ค่ะ
สภาพดีมาก
นี่บางตัวก็มีเข็มขัดมาด้วยนะคะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลย มีเข็มขัดติดมาก็ได้ไปทั้งเข็มขัดเลยนะคะ Wrangler ค่ะ
อืมไม่เป็นไร
American Eagle ค่ะ นี่แบรนด์ออกเยอะแบรนด์ออกเพียบเลยพี่ไปคัดแยกกันได้ ถือว่าผ้าไม่หนานะ ผ้ากำลังใส่สบายเลย
เหมาะกับช่วงหน้าร้อนที่เลยนะ
ใช่ค่ะ อ่ะ
นี่ตัวสุดท้าย
ขอป้ายหน่อยพี่ดำ นี่
มีป้ายนี้นะ
งานป้ายนี้นะคะ นี่ cargo short ป้ายไก่ ป้ายหรือป้ายแคนาดานะ สี่สิบห้ากิโลค่ะ ใครสนใจงานป้ายนี้พี่แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะคะ